ดูสภาพบรรยากาศในป่าค่ะทุกคน เรากำลังจะไปป่าข้างหน้าตรงนี้นะคะ อากาศข้างนอกมันมีแสงสว่างนิดนึงค่ะ แต่ว่าในป่านะคะ มันก็จะมืดลงกว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ เราไปป่ากันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันพามาป่าค่ะทุกคน ปั่นจักรยาน เข้าป่ากันค่ะ วันนี้หน้าน้องสวยหน่อย ห้ามแซวนะคะ ถูกสามีไล่ออกจากบ้านค่ะทุกคน แล้วมาชมกันนะคะว่าเพราะอะไรยังไง ดราม่าเล็กๆวันนี้ Hi everyone, welcome to my channel Madame Bana Sweden. In November, I still come to the forest because it's so much uh, so much mushroom this year and it's so nice in the wood. I will take every guy, follow me, pick the mushroom or just a red in the forest. It's so nice and have a little bit water flood. It's so beautiful. ไปชมกันนะคะ ป่านี้ ป่าวิวน้ำตกที่สวยมากค่ะ ความสวยงามของป่าสวีเดนนะคะ มีน้ำตกไหลเต็มแล้วก็มีเห็ดป่าขึ้นแบบนี้เลยค่ะ นี่คือเห็ดดำ Trattkantarell นะคะ แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะพี่ๆน้องๆ เยอะมากด้วยจ้า นี่ค่ะ เห็ดเยอะมากค่ะปีนี้ วันจะมาเมาท์มอยสามีให้ฟังค่ะ วันถูกสามีไล่ออกจากบ้านนะคะทุกคน <laughs> ด้วยรอยยิ้มแบบนี้เลย แต่งหน้าจัดมากกว่านี้ <laughs> คือ ที่อพาร์ตเมนต์วันนะคะ เขามา renovate ห้องครัวใหม่ค่ะ ก็คือเขามาทำครัวใหม่นะคะ แล้วทีเนี้ยวันนี้เป็นวันหยุดของวันค่ะ วันจะมีวันหยุดสองวัน แต่ว่า <laughs> สามีวันโทรออกมาบอกว่าเธออยู่ไหน เห็นรถยนต์จอดค่ะ เอาหมามาด้วยไหมอ่ะ กลัวจะเป็นหมานะคะทุกคน เห็นรถสีแดง ป่านี้เป็นป่าที่สวยแล้วเขาก็ชอบเอาหมามาเดินในป่ากันนะคะ สามีวันโทรมาบอกว่าวันต้องออกจากบ้านค่ะทุกคน โทรมาไล่ภรรยาออกจากบ้าน ว่าไม่อยากให้วันไปรบกวนช่างค่ะ เดี๋ยวช่างเขาจะเกรงใจแล้วเขาจะไม่ไม่กล้าทำงานเสียงดังเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นสามีวันก็เลยบอกว่า ออกจากบ้านไปเธอจะไปไหนก็ได้ จะไปห้างก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยตอนเช้าฝนมันตกค่ะ วันก็เตรียมตัวจะไปห้าง คืออาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าใจวันนะคะ ถ้าให้ไปห้างกับป่า วันจะเลือกไปป่าค่ะทุกคน แต่ว่าฝนมันตกเมื่อเช้านี้ แล้วพอวันจะออกจากบ้านวันเช็คแอปพลิเคชัน ฝนหยุดตกค่ะทุกคน เปลี่ยนแผนทันที เข้าป่าดีกว่าค่ะ เข้าป่าเป็นชีวิตของวันมากกว่า มาชมน้ำตกสวยๆในป่าฟังเสียงน้ำไหลแบบนี้ สบายใจกว่าไปเดินห้างเยอะค่ะ เขาเอาหมามาเดินในป่าจริงๆด้วยค่ะ วันก็เลยหยุดนั่งนิ่งๆอยู่นะคะ <laughs> ลองดูทิศทางว่าหมาจะไปทางไหนค่ะ วันนี้จริงๆแล้ววันก็ตั้งใจมาเดินชิวๆในป่านะคะ ทุกคนสักสองชั่วโมงออกกำลังกายด้วยค่ะ ส่วนเห็ดนั้นคือช่วงนี้คือฝนตกหนักมาก เราจะเก็บมันไม่ค่อยได้เลยเหมือนอย่างที่วันพาชมข้างลำธารน้ำตกตรงนี้นะคะ มันโดนฝนหนักมากแล้วมันค่อนข้างจะเละค่ะทุกคน แล้วมันจะมีกลิ่นแรงมากเวลาที่มันโดนน้ำเรียกว่าไม่อร่อยนะคะ แต่มันก็จะมีเห็ดไซส์เล็กๆที่ยังอร่อยอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเห็ดไซส์เล็กๆที่มันกำลังอร่อยจะเก็บ ถ้าเจอแบบแก่มากๆก็ไม่เก็บแล้วนะคะ เก็บเห็ดช่วงนี้ส่วนใหญ่วันก็จะทำอาหารกินค่ะ แล้วก็เอ่อเก็บตากกลับเมืองไทยบ้างนะคะ แล้วก็ โรงงานที่อยู่ใกล้ๆบ้านวันเนี่ยเขาปิดหมดแล้วนะคะ มีแต่โรงงานที่อยู่ไกลมากๆ ซึ่งมันก็ไม่มากนะ ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงไปถึงโรงงาน ใครๆที่ตามวันมาจากช่องเอ่อสาวแหล่ในต่างแดน ชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนวันก็กราบขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ตามมาให้กำลังใจวันด้วย คือน้องนิ่มช่องสาวแหล่ในต่างแดนเนี่ยเขาอยู่นอร์เวย์แล้วเขาเก็บเห็ด ไม่มีที่ขายบ้านเขาเห็ดเยอะมากทุกคน เพราะว่ามันไม่มีคนเก็บขาย แต่ในเมืองที่วันอยู่อ่ะมันมีโรงงานรับซื้อในตัวเมืองเองวันเองนะคะ มีสี่โรงงาน แต่ตอนนี้โรงงานปิดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเรียกว่าปลายฤดูเก็บเห็ด แล้วก็โรงงานที่น้องนิ่มไปขายอยู่เนี่ยก็คือต้องขับรถไปจากบ้านวัน หนึ่งชั่วโมง ห่างจากบ้านสาวแหล่น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง น้องเขาก็อุตส่าห์ขับมาขาย ซึ่งมันยังเปิดอยู่นะคะ แต่สำหรับวันเองคือวันไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ แล้วก็ สามีวันกับวันเนี่ยไปทำงาน แล้วบางวันก็หยุดไม่ตรงกัน ถ้าวันจะไปขายเห็ดก็คือเอ่อคุณลุงต้องขับรถไปให้ ซึ่งบางทีเขามีวันหยุดแค่วันเดียวหรือสองวันเขาก็อยากพักผ่อนค่ะ เพราะว่าคุณลุงก็อายุมากแล้ว แล้วก็เหนื่อยกับการทำงานนะคะ วันก็เลยเลือกที่จะไม่ขาย ที่วันขายส่วนใหญ่วันจะขายให้พี่คนไทยนะคะ พี่หลินที่ขับรถมารับเอง แล้วก็พี่อ้อที่เขามีโรงงานรับซื้อเห็ดอยู่ในตัวเมืองวันอยู่แล้ว แค่วันเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วก็โทรบอกพี่เขาว่าวันนี้วันมีเห็ด พี่เขาก็จะขับรถมารับที่บ้าน ถ้าแบบนั้นน่ะวันจะขายค่ะ คือวันขายไม่ค่อยเน้น เรื่องรายได้เท่าไหร่ วันเน้นเรื่องความสุขที่เราได้เข้าป่า เก็บขายได้บ้างนิดหน่อยก็ดีใจแล้วประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาเล่าให้ฟังเนาะ ส่วนวันนี้วันจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตในป่าประมาณสามชั่วโมงนะคะ ถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกป่าเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านวัน วันปั่นจักรยานแค่สิบนาทีค่ะ โดยเฉพาะขากลับมันจะปั่นลงเขาค่ะทุกคน ก็คือปล่อยให้จักรจักรยานไหลไปเลย ห้านาทีก็ถึงบ้านวันแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆค่ะ วันก็เลยเลือกที่จะมาเดินป่า เดี๋ยวเราไปชม เผื่อเราเจอกลุ่มเห็ดสวยๆ เราก็จะเก็บนะคะวันนี้ไปค่ะ ข้างลำธารตรงนี้นะคะ รอบที่แล้วที่เรามาแล้วมันยังเล็กๆอยู่ทุกคนดูค่ะ เห็นหัวเหลืองๆไหมคะ นี่คือเห็ดดำนะคะ ไซส์นี้กินได้ค่ะทุกคน ว้าว สวยมากเลยค่ะ ไซส์นี้เราเก็บได้นะคะ นี่ ไซส์นี้อร่อยจ้า เก็บด้วยดูหมาด้วยค่ะวันนี้ อุ้ยโตเร็วมากแล้วก็เยอะมากเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ ไซส์นี้นะคะ อร่อยจ้า ดอกมันเริ่มเละนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยค่ะ ฝนทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะ เต็มกับธารน้ำตกสวยๆ ดูค่ะ เห็ดเยอะมาก เนี่ยนะคะ เหลืองๆที่เราเห็นนี่คือเห็ดทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ตรงนี้ขาไม่ยาวนะคะ ขาได้เท่านี้ค่ะ เพราะว่าดินมันแข็งนะคะ เลือกค่ะ เลือก เลือกอันสวยๆ เลือกกอสวยๆเยอะทุกคน นี่นะคะ อันนี้สั้นไปค่ะ สวยเลือกได้อีกแล้วจ้าวันนี้ มีรอยคนเก็บ ไม่ ไม่คนก็กวางนะคะ มีรอย กวางก็กิน นี่นะคะ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็ปาดเถอะค่ะ เยอะมาก เรามาถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบอยู่ข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นวันก็จะพาทุกคนไปจุดป่าทะเลสาบต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้นี่ วันเดินมาถึงตรงนี้ที่วันบอกว่าเห็ดดำขึ้นตรงน้ำตกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ปิดท้ายคลิปนี้กันนะคะทุกคน นี่ น้ำมันไม่เชิงเป็น น้ำตกเนาะ มันเป็นลำธารกลางป่าค่ะ แล้วเวลาพอมีน้ำฝนมันก็จะมี น้ำไหลเป็นชั้นๆตรงทางค่ะ โอ้ยสวยงามฟินมากเลยทุกคน ก็ยังมีเห็ดมันปูให้เราเก็บ โอ้ย สวยมาก ป๊าด วันนี้นี่ได้แต่เห็ดมันปูล้วนๆเลยนะคะ โอ้ ดอกใหญ่แข็งแรงมากค่ะ สองดอกนี้เราเอาไว้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย ดอกมันใหญ่มากแล้วค่ะ ทิ้งไว้เป็นเชื้อค่ะทุกคน อุ้ยพี่เป็นน้องๆ นี่จุดที่วันว่าค่ะ เริ่มแก่ไปบ้างแล้วนะคะ แต่โอ้ย เยอะมาก มาชมก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เห็ดดำสวีเดนตรงปล่องน้ำตกเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาช้าไปค่ะ แก่หมดแล้ว สองดอกนี้ยังได้อยู่นะคะ นี่ สวยมากค่ะทุกคน ป่านี้มีเห็ดดำขาแข็งๆนะคะ สวยมากๆค่ะ เก็บเก็บเก็บ มองไม่เห็นขาเห็ดค่ะ ดูค่ะทุกคนเต็มป่าเลยค่ะ เห็ดดำ อันนี้คือพามาชมอย่างเดียวนะคะ โอ้ยเยอะจัง แล้วก็โอ้ยเริ่มมีแสงแดดที่ทะเลสาบค่ะ อ๋อบรรยากาศสวยฟินมากเลย เราเดินดูนะคะว่า มันจะมีกลุ่มไหนแบบสวยๆอ่อนๆ เราก็จะเก็บนะคะ นี่เกิดตรงมอสค่ะ โอ้ยสวยฟินไหมคะทุกคน เห็ดดำ Trattkantarell ค่ะ กลุ่มนี้เก็บได้อยู่นะคะ ถ้าแบบนี้ขาจะยาวนิดนึงแล้วก็ดอกจะใหญ่เพราะมันเกิด กับมอสค่ะ บานเป็นดอกไม้ บานเต็มที่เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันก็พาทุกท่านมาเก็บเห็ดในวิวน้ำตกได้ยินเสียงวันไหมคะ กับวิวสวยๆบรรยากาศดีๆกับเห็ดของเรา มาป่าไม่เน้นเก็บเห็ดค่ะทุกคน เน้นพามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะสำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ไว้ด้วยฉากจบฉากนี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ติดตามชมยาวๆนะคะ เดี๋ยววันจะพาไปป่าทะเลสาบกลางป่าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ